เดอะมิลเลอร์เผย ปีศาจแดงจ่อได้ซานโช ประหยัดจากเดิมถึง ยี่สิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ สื่อชื่อดังแห่งราชอาณาจักรอย่าง เดอะมิลเลอร์ ได้รายงานข่าวว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้ที่จะปิดดีลการซื้อขายผู้เล่นที่แฟนๆผีแดงตั้งตารอคอยมาอย่างยาวนาน อย่างจาดอนซานโช ปีกไฮโปรไฟล์ของทีมเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัวที่ แปดสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ ซึ่งน้อยกว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่ทางทีมปีศาจแดงได้ดีลไว้กับดอร์ทมุนด์ในหนแรกถึง ยี่สิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้เวลาในการรอคอยมาอย่างยาวนานถึง สิบสอง เดือน กว่าที่ทีมดอร์ทมุนด์จะใจอ่อนยอมลดราคาขายปีกดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้ จากที่ตั้งไว้ในตอนแรกที่ราคา หนึ่งร้อยแปด ล้านปอนด์ แต่ว่าด้วยสัญญาของลูกผู้ชายที่ทางซานโชได้ตกลงกับดอร์ทมุนด์นั้น อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาค่าตัวของเขาลดลงมาเหลืออยู่ที่จำนวนต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ได้ และถ้าหากดีลนี้เกิดขึ้นมาจริงๆ ดีลของซานโชก็จะสามารถทำลายสถิติเก่าที่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยใช้จำนวนเงินมหาศาลถึง แปดสิบ ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับแฮร์รี่แม็กควายยอดปราการหลังกัปตันทีมที่ซื้อมาจากทีมเลสเตอร์ซิตี้เมื่อ สอง ปีที่ผ่านมา ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งที่ทางดอร์ทมุนด์ยอมที่จะปล่อยตัวซานโชออกจากทีมนั้น อาจมีสาเหตุเพราะว่าทีมของพวกเขากำลังประสบปัญหาสภาวะความคล่องตัวทางการเงินที่เริ่มจะฝืดเคืองมากขึ้น จากปัญหาวิกฤตทางเศรษฐกิจอันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาทำให้ทีมต้องตัดสินใจที่จะปล่อยตัวบรรดาสตาร์ดังของทีมออกไป เพื่อพยุงสภาพทางการเงินของสโมสรไว้ แต่ว่าทางดอร์ทมุนด์ก็เลือกที่จะเก็บเออร์ลิงฮาแลนด์ยอดกองหน้าแห่งอนาคตไว้กับสโมสรต่อไป และทำการปล่อยตัวซานโชออกไปแบบไม่สมัครใจนัก ซานโชเริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลของตัวเองด้วยการปฏิเสธสัญญาจำนวนเงิน สามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์จากทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้และย้ายออกนอกประเทศไปอยู่กับดอร์ทมุนด์ที่เยอรมัน ด้วยวัยในตอนนั้นเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น โดยสาเหตุที่เจ้าตัวเลือกแบบนี้เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะทำได้เพียงอยู่แค่ข้างสนาม ในยุคการคุมทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาที่ถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ซานโชได้รับอาการบาดเจ็บที่บริเวณต้นขาในช่วงเดือนมีนาคม ทำให้เขาต้องพลาดการลงสนามช่วยทีมมาอย่างยาวนานถึง เจ็ด สัปดาห์ ซึ่งการขาดหายไปของซานโชทำให้ทีมเสือเหลืองต้องประสบปัญหาในเรื่องของฟอร์มการเล่น และทำให้พวกเขามีสถานะเป็นทีมที่ต้องลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์ และทำผลงานในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยการพ่ายแพ้ต่อทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้และตกรอบไปในที่สุด แต่หลังจากที่ซานโชสลัดอาการบาดเจ็บและกลับมาลงช่วยทีมได้อีกครั้ง เขาก็พาทีมคว้าชัยชนะรวดในการแข่งขัน เจ็ด เกมสุดท้ายของฤดูกาลได้สำเร็จ อีกทั้งยังโชว์ผลงานยิงคนเดียว สอง ประตู คว้ารางวัล Man of the Match ในเกมรอบชิงชนะเลิศเยอรมันครับ ด้วยการเอาชนะทีมอาร์แบร์ไลป์ซิก ซึ่งนั่นเป็นส่วนที่ช่วยให้ทีมดอร์ทมุนด์ได้ผ่านเข้าไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าได้สำเร็จ ผลงานส่วนตัวของซานโชที่ทำไว้ตลอดระยะเวลาที่อยู่กับดอร์ทมุนด์นั้น เขายิงประตูไปทั้งหมด ห้าสิบ ลูก จากการลงสนาม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นัดในทุกรายการกับทีมดอร์ทมุนด์ ส่วนผลงานกับการติดทีมชาติอังกฤษนั้น ซานโชติดทีมชาติอังกฤษไปทั้งหมด สิบแปด นัด และยิงได้ สาม ประตู ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ในทุกช่องทางของ คิกออฟ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook และทาง YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ